โอเคฮัลโหล
สวัสดีครับ
พูดไทยได้100%ฮอนกอร์ดอนเราเป็นแชมป์อยู่นะวันนี้ป้องกันแชมป์
ใช่ครับ
น้ำหนัก126นะ
ใช่ครับ
วันเช้านี่มาพอดีเลย
เลยพอครับ
ประมาณน้ำหนักพอดีนะ
ใช่ไม่เป็นไร
ซ้อมอยู่พีเค
ใช่ครับ
กี่วัน
เอ่อ1 ปี
ไม่ซ้อม train how many day train for the
30 วัน
30วันนะ
ใช่ครับ
How about for the Thai boxing
ซ้อมดี
ซ้อมดีนะ
ซ้อมดี
นี่ล่าผลงานล่าสุดเป็นไง ล่าสุดชกไว้ที่ไหนล่าสุดเบียร์
สมานชัย
มานชัย
สมานชัยครับ
ที่นี่นะ
ใช่ใช่ครับ
นี่เราเป็นคนประเทศไหนนะ
อิสราเอลครับ
อิสราเอลเราสูงเท่าไหร่สูง
169
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
Wait, no, no, wait.
เวทสบาย
อ๋อ62
62 กิโลอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ป้องกันแชมป์
ใช่ครับ
Say hello for everyone.
Hello FC. Today protecting the Omnic Championship belt. Fight strong. ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ
ครับผมสิงห์คำทองนกยีราฟบังครับ
วันนี้ชิงแชมป์
แชมป์ครับ
เฮ้ยเรามีแชมป์กี่เส้นตอนนี้
เนี่ยตอนแรกเป็นแชมป์เส้นนี้ครับแล้วก็เสียแชมป์ไป
อ๋อนี่ก็คือมาทวงเส้นเดิมกับวันนี้126 เป็นไงมาเมื่อเช้า
ใช่ครับ 106ครับ มา105.4ครับ
ขายไปนิดนึงซ้อมอยู่ไหน
ครับ นกยีราฟบังครับ
กี่วันนะ
20
20 วันเลยก็คือเรามีรายการตลอดเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็
ล่าสุดไปชกมาที่ไหน
ลุมพินีครับรายการวันครับ
วันเป็นไง
ชนะสุรชัยมาครับ
แล้วก็อีกไฟก็ชกวันไหมหรือว่า
ใช่ครับชกวันชนะแรมบองครับ
แล้วก็มวยไทย5 ยกแล้วก็
ชนะแสนแสบครับ
โอ้ชนะมาตลอดนะเวทนี้โอเคไหมใหญ่ไหม126นี่
น้ำหนักดีครับ 25 26ได้หมดเลยครับ
ได้ ชกวันล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
125
เดี๋ยวชั่งก่อน1 วันนะอันนี้ชั่งตี
ใช่ครับ
5ตี 4ชกเที่ยงอะนะ
ใช่ครับ
ร่างกายเป็นไงบ้างวันนี้
ร่างกายดีครับ
เห็นไหมการตอนชกจะมีมวยเป็นมวยยังไง
ก็มวยหมัดเตะขา
เหรอเราก็เจอมาแล้วอย่างนี้นะ
ครับผม
แก้อย่างดีนะเราสูงเท่าไหร่
ครับผม 175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
60 62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
26ครับ
เห็นการดอนมีอะไรบ้างที่เวลาชกมันมีแต่หมัดนะ
ไม่มีอะไรครับ
คิดว่าอาวุธมวยไทยเราน่าจะดีกว่านะ
ดีกว่าครับ
น่าจะได้แชมป์กับค่ายนะ
ครับผม
ทีมงานพร้อม
พร้อมครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวใต้และ FC ผมทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่ครับวันนี้
โอเคจุลีของบ้าน
ครับผม